แบรนด์ที่เรากำลังจะไปงาน Motor Expo กันนะคะ ที่เมืองทองธานี ตัวนี้เป็น VAPOR จากทางแบรนด์ iMotor นะคะ ปกติเนี่ยเราเก็บประกันรถหาย 1 ปี แล้วก็ทะเบียนพรบรวมมูลค่าเนี่ย 3,000 กว่าบาทนะคะ วันนี้ออกรถ 0 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ฟรีจดทะเบียน ฟรีพรบ และที่สำคัญเรามีของแถมให้เป็นหมวกกันน็อกของทางแบรนด์ iMotor rack ท้ายแล้วก็กล่องหลังด้วยนะ ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นแบตลิเธียมนะคะ มอเตอร์ 3,000 วัตต์ มีแต่คำว่าคุ้มกับคุ้มนะ พี่ๆ คนไหนที่กำลังหารถไฟฟ้าอยากลองเล่นนะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับรถรุ่นนี้ได้ที่สาขา EV นะคะ VAPOR นะคะ รับประกันตัวรถเนี่ย 3 ปีเลยนะคะ รับประกันแบตเตอรี่ 2 ปี กล่อง ECU มอเตอร์ 2 ปีนะคะ แล้วก็จอ display หรือว่าที่เป็นจอแสดงผลเนี่ยอีก 1 ปีเลยนะคะ เราไม่ได้ขายรถไปแล้วแบบไม่มีบริการหลังการขายนะคะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับรถหรือไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย สามารถเข้ามา service ได้ที่ร้านเลยนะคะ เรามีช่างที่ชำนาญการคอยดูแลคุณพี่อยู่นะ ตัวนี้นะคะ เป็นแบบ หนูบอกเลยว่าอะมันเปิดจอได้ด้วย นี่เป็นไง ดูหน้าจอทุกคนสวยงามมาก เดี๋ยวพลอยพาไปดูข้างหน้าได้ไหมว่าแบบไฟหน้าเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ย เห็นไฟปะโอเคเขามีปุ่มอันนี้ด้วยนะกระพริบไฟตึ๊กตึ๊กตึ๊กต่อไฟเขาเรียกต่อไฟไฟสูง นี่ต่อไฟได้ด้วยนะคะ ไฟฉุกเฉิน ไฟเลี้ยวอะไรสวยงามมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยดีไซน์รถเขาไม่แพ้ใครเลยนะคะ และอีกอย่างโครงรถของเขาเนี่ยทำมาจากโครงรถใหญ่ด้วยนะ ชุดทรงชุดสีแน่น ๆ เลยนะคะ ดูไอมอเตอร์สกรีนสวยงามมากล้อเป็นล้อ 12 นิ้วนะคะ ตอบโจทย์สำหรับพี่ๆที่แบบอยากขับรถไฟฟ้าขนาดใหญ่ ๆ หน่อยเนาะตัวนี้ขับนิ่มมากสบายมากๆเลยนะ ที่สำคัญที่ซ้อนคนที่เขาเรียกว่าอะไรพักเท้าคนซ้อนอะ่ะ คือแบบเหยียบสบายเหมือนรถน้ำมันทั่วไปเลย ใครบอกว่ารถไฟฟ้าไม่ดีนะคะ หนูบอกเลยว่าต้องมาทดลองขับก่อน ตัวนี้คือขับนิ่ม เครื่องเงียบ เงียบกว่ารถน้ำมัน 10 เท่า100เท่าพันเท่าเลยเพราะว่าเงียบมาก
มี VAPOR S ไหมคะ
VAPOR S นะคะ ทางร้านมีจำหน่ายนะคะ แต่ว่าที่โชว์เนี่ยจำหน่ายออกไปหมดแล้วเนาะ เอา VAPOR S มาหลายคันมากเลยนะคะ ลูกค้า ตอนนี้เขาจะมีจำนวนจำกัดอยู่ที่ 99 คันในไทยนะ ทางร้านขายไปประมาณ 2-3 คันแล้ว ถ้าใครอยากสนใจ ถ้าใครสนใจอยากออกรถ VAPOR S นะคะ สามารถทักเข้ามาถามสเปครถ แล้วก็ตารางผ่อนกับทางเพจ EV by BJL ได้เลยนะคะ เรามีรถพร้อมรับเลยนะคะ รอรถไม่นานนะ แล้วก็จะเป็นคันที่เท่าไหร่เนี่ยต้องไปลุ้นเอาเลยนะคะ ว่าลูกค้าเนี่ยได้ไปประกาศนียบัตรเป็นคนที่เท่าไหร่นะ VAPOR S เรามีจำหน่ายนะคะ ตัว S เนี่ย rare item มากๆเลยนะ 99 คันในไทย อย่าลืมนะว่าฟรีจดทะเบียน พรบประกันรถหาย แถมหมวกกันน็อก กล่องหลังและก็ rack ท้ายนะคะ มูลค่ารวมๆก็ 8,000 บาทเลยนะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ กดติดตามเพจเราไว้เลยนะคะ BJL MOTORBIKE นะคะ มีโปรโมชั่นดีๆ มากมายนะคะ นี่เลย EV by BJL MOTORBIKE นะคะ แอดไลน์ได้ที่ Line @BJL Motor หรือว่าเทอร์โบ <laughs> หรือว่าโทรเบอร์ที่ 0829451565 นะคะ พร้อมรับสายตลอดเวลานะคะ